วันนี้บทความของคุณทิมเดนนิงที่ อยู่ใน The Startup นะฮะชื่อว่า What Rich People Hope We Never Find Out Which Keeps the Average Person Poor บางข้อก็อาจจะปฏิบัติตามยากนิดหนึ่งเรามาดูแล้วกันว่าเป็นยังไงบ้างนะฮะข้อที่หนึ่งคือ inflation is daylight robbery นะฮะ จริงนะครับคือข้อนี้เนี่ยจริงมาก เหตุผล inflation เนี่ยมันเป็นของที่โคตรซับซ้อนผมใช้คำนี้เลยนะฮะโคตรซับซ้อนถึงขนาดที่ว่าแม้กระทั่งเฟดหรืออะไรพวกนี้เนี่ยก็ไม่ได้สามารถจะ crack โจทย์ได้ตลอดเวลาหรือ crack โจทย์ออกตลอดเวลาด้วยซ้ำ อย่างไรก็ดีเนี่ยสิ่งที่เศรษฐีทุกคนรู้คือคุณต้องมี strategy ในการ เขาใช้คำว่า neutralize inflation คืออย่างน้อยที่สุดทำให้มันไม่กระทบกับพอร์ต นะฮะ ซึ่ง อันเนี้ยคนส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้ทำอันที่สองครับคือดอกเบี้ย เวลาเราบอกว่า compound interest rate เป็นสิ่งที่มหัศจรรย์มากเนี่ยคือเราไม่ได้หมายถึงดอกเบี้ยเงินฝากธนาคาร ซึ่งคนชอบเข้าใจเรื่องนี้ผิดมากๆนะฮะ ดอกเบี้ยเงินฝากธนาคารไม่พอหรอกที่จะไปสู้กับ inflation หรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคำว่า compound interest rate จริงๆ มันคือ compound interest rate of return หรือว่า compound rate of return คือ มันคือการ ไม่ใช่ดอกเบี้ยทบต้นน่ะมันคือผลตอบแทนทบต้นต่างหากที่ทรงพลังนะครับดอกเบี้ยทบต้นในที่นี้คือดอกเบี้ยเงินฝากธนาคารเนี่ย น้อยมากๆนะครับเพราะฉะนั้นเวลาอ่ะถ้าไปดูพวกเศรษฐีเวลาเขาเก็บเงินสดเนี่ยนะฮะเขาจะไม่เก็บเงินสดอยู่ในรูปแบบของการเอาไปฝากธนาคารสักเท่าไหร่นักนอกจากเป็นการพัก อยู่จังหวะนะฮะเขาจะใช้ เงินถ้าเป็นเงินฝากก็จะเป็นเงินฝากแบบพิเศษที่มันจะมีอัตราดอกเบี้ยสูง หรือ ที่เขาใช้เยอะๆเวลาเก็บ cash เนี่ยเขาเรียกว่า money market fund นะครับคือไปลงทุนในพวกพันธบัตรรัฐบาลหรืออะไรแบบนี้ที่มันเป็นมีความเสี่ยงต่ำๆเนี่ยนะฮะ ซึ่งผลตอบแทนสูงกว่านะครับ อีกอันหนึ่งคือ เศรษฐีจริงๆอ่ะจะไม่ติดกับของ shiny objects แปลว่าอะไรแบบคือ shiny objects คือไอ้พวกแบบ รถแพงๆอะไรอะไรของหรูๆทั้งหลายของแบรนด์เนมเนี่ยเขาซื้อก็ต่อเมื่อมันแบบเหลือจริงๆก็ถึงจะซื้อ เพราะว่าเขารู้ว่าถ้าคุณไปสร้าง status ด้วยการซื้อของพวกนั้นก่อนที่คุณจะมี asset เยอะๆเนี่ยนะฮะ คุณจะสูญเสียโอกาสในการสร้าง asset ไป อีกเรื่องนึงที่สำคัญมากคือเรื่องของหนี้นะฮะ หนี้เนี่ยไม่ได้แย่ทั้งหมด consumer debt เนี่ยแย่โอเค คืออันนั้น consumer debt คือบัตรเครดิตอะไรพวกนี้แย่นะครับ แต่ว่า debt บางอย่างเนี่ยโอเคนะหนี้บางอย่างเนี่ยโอเคนะครับ หนี้เกี่ยวกับเรื่อง real estate ส่วนใหญ่ใช้ได้นะครับไม่ทั้งหมดไม่ทั้งหมดนะฮะ หนี้ที่ถูกก่อในองค์กรในบริษัทในระดับที่ healthy เนี่ยดีนะครับ ผมยกตัวอย่างบางองค์กรเนี่ยเขาเงินสดเหลือเยอะแยะนะเขายังต้องกู้แบงก์เลย นะครับเหตุผลเพราะว่าบริษัท ส่วนใหญ่เนี่ยนะฮะอยากมีหนี้นิดนึงนะคืออยู่ในระดับที่ control ได้เนี่ยดีกว่าไม่มีเลยนะฮะมันเป็นหนึ่งเป็นการสร้าง credit line สอง interest rate เอาไปลบ tax ได้มันเป็นเรื่องการใช้ภาษีที่มี ให้เป็นประโยชน์อะไรแบบนี้นะฮะ แล้วก็ถ้าไปดูโปรเจกต์ส่วนใหญ่เนี่ยการที่เราใช้เงินแบงก์นะฮะมันก็ลดความเสี่ยงในระดับหนึ่งในมุมมองของเจ้าของโปรเจกต์ ข้อนี้ก็บอกว่า salaries keep you just above broke ซึ่งผมไม่เห็นด้วยเสียทีเดียว เขาบอกว่าคุณจะไม่ค่อยเจอคนที่ทำงานรับเงินเดือนแล้วรวย แต่จริงๆแล้วมีเยอะนะฮะมีเยอะ แต่ว่ามันต้องระดับสูงเท่านั้นเองเอาผมยกตัวอย่างแล้วกันเอาแบบ extreme นะทิมคุกเนี่ย CEO ของ Apple เนี่ยได้รายได้ต่อปีเนี่ยเยอะกว่าพวกที่ทำบริษัทเองที่แบบไม่ได้ใหญ่มากๆจริงๆแล้วก็เอาจริงๆ อาจจะความเสี่ยงน้อยกว่าด้วยซ้ำข้อต่อมาก็คือว่าความเป็นจริงก็คือไม่ว่าคุณอยู่ในสถานการณ์ไหนการมีรายได้หลาย ๆ ทาง ดีที่สุด เพราะว่า รายได้ทางเดียวมันเสี่ยง บางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยเราควรจะอยู่ในสังคมที่ทำงานอย่างเดียวก็เพียงพอเพียงเลี้ยงตัวเองแล้วหรือเปล่านะฮะนั่นคือก็อาจจะจริง ในเชิงของถ้าพูดถึงเรื่องรัฐสวัสดิการนะแต่ผมจะไม่ไปพูดถึงประเด็นนั้น ประเด็นก็คือว่า ทุกรายได้ทุกทางมีความเสี่ยงของมันเองหมด ถ้าเกิดคุณ เอารายได้ไปผูกกับความเสี่ยงไปไว้นึกออกไหมมีช่องทางเดียวของรายได้ คุณก็เสี่ยงเยอะอะมันก็ธรรมดาวิธีการลดความเสี่ยงก็คือคุณต้องกระจายการมาถึงของรายได้ก็แค่นั้นเอง โอ้อันนี้จริงมากเลยนะฮะ เศรษฐีเนี่ย ทำเรื่อง tax เก่งมาก ซึ่งเรื่องนี้มันจะเป็นสิ่งที่ทำให้นโยบายที่จะไปเก็บภาษีคนรวยแล้วไป อะไร นั่นอะเยอะๆทำลำบาก เพราะว่าเศรษฐีเนี่ยเขามีวิธีการผมใช้คำว่าบริหารจัดการภาษี คือจะใช้คำว่าหนีภาษีก็ไม่ ใช้ไม่ถูกเพราะว่ามันไม่ได้ผิดกฎหมาย ข้อสุดท้าย อะไรก็ได้ คุณต้องใช้น้อยกว่าหาได้ ฟังดู super obvious นะฮะ แต่มัน ไม่ใช่ทุกคนทำได้ตลอด อันดับแรกเลยคุณต้องรู้ก่อนว่าคุณหาได้เท่าไหร่แล้วใช้เท่าไหร่ ซึ่ง การบันทึกบัญชีเนี่ยจึงเป็นเรื่องที่สำคัญนะฮะ อันนี้จริงกับทุกเรื่องนะ